สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ครูเฟิร์นเองค่ะ เด็กๆอย่าเพิ่งเบื่อครูเฟิร์นนะ วันนี้นะคะ ครูเฟิร์นจะมาสอนทบทวนในเรื่องของมาตราตัวสะกดค่ะ แต่จะเป็นมาตราอะไรนั้น เด็กๆตั้งใจเรียนกับคุณครูนะคะ ก่อนอื่นคุณครูมีบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์สำหรับเด็กๆป สองมาให้เด็กๆดูกันก่อนค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะดูกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ
มาตราตัวสะกดแม่กบ
แม่กอกาไม่มีตัวสะกด ตัวมามือดำแม่กงมีงองูสะกด แทงแรงปลิงงงแม่กมมีมอมาสะกด ลมแต้มมุมมอมงมสนามคำราม แม่เกยมียอยักษ์สะกด โปรยปุยเฉยลอยแม่เกามีวอแหวนสะกด กาวเปลวเปรี้ยวแมวแม่กกมีกอไก่สะกด ปักเด็กเมฆแฝกปากหอยทากบริจาค แม่กบมีบอใบไม้สะกด กราบบาบลาบดิบแม่คนมีนอนหนูสะกด จานบ้านหินคลานแม่กดมีดอเด็กสะกด แปดก๊าซตรวจขวดจรวดตำรวจผู้หมวด
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาดูมาตราตัวสะกดกัน ส่วนจะเป็นมาตราอะไรนั้น น้องๆลองทายจากปริศนาคำทายต่อไปนี้ดูนะคะ อะไรเอ่ย เกิดมามีหาง ไม่มีขา พอโตขึ้นมา มีขา ไม่มีหาง คำตอบก็คือ กบค่ะ และมาตราที่จะพาน้องๆมารู้จักในวันนี้ก็คือ มาตราแม่กบ นั่นเองค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ มาตราแม่กบเป็นอย่างไร ถ้าอย่างนั้นก็ตามมาเลยค่ะ มาตราแม่กบ หมายถึงคำที่มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาเป็นตัวสะกด เรามาดูตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราแม่กบกันนะคะ เริ่มจากบอใบไม้เป็นตัวสะกด เช่น จอบ ธูป ภาพ กราฟ โลภ หลังจากที่น้องๆได้รู้จักมาตราแม่กบกันแล้ว เรามารู้จักคำศัพท์เพิ่มเติมกันนะคะ เริ่มจาก จอบ หมายถึง เครื่องมือสำหรับขุดดิน พรวนดิน หรือถากหญ้า ธูป หมายถึง เครื่องหอม มักใช้จุดบูชาพระคู่กับเทียน ต่อมาคือ ภาพ หมายถึง สิ่งที่ทำขึ้นเป็นรูป โดยการถ่าย หรือวาด กราฟ หมายถึง แผนภูมิแทนค่าของข้อมูลเพื่อเปรียบเทียบ คำสุดท้ายคือ โลภ หมายถึง ความอยากได้ไม่รู้จักพอ สนุกกันไหมคะน้องๆ อย่าลืมนะคะว่า มาตราตัวสะกดแม่กบ คือมาตราที่มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เป็นตัวสะกด แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจำกันได้บ้างไหมคะ ทีนี้เด็กๆตอบคุณครูได้หรือยังคะว่าวันนี้คุณครูจะมาทบทวนเรื่องมาตราตัวสะกดแม่อะไร อ่า มาตราแม่กบนั่นเองค่ะ ฟังคุณครูนะคะ มาตราแม่กบหมายถึง คำที่มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เป็นตัวสะกด ฟังอีกครั้งนะคะ มาตราแม่กบ หมายถึงคำที่มี บอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เป็นตัวสะกดค่ะ มาดูตัวอย่างคำในมาตราแม่กบกันนะคะ คำแรก รูปภาพ รออูปอรูป พออาพอภาพ รูปภาพ เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กบค่ะ เนื่องจากคำว่ารูป มีปอปลาเป็นตัวสะกด ภาพ มีพอพานเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อมาคำว่า ธูป ทออูปอธูป คำว่าธูป อยู่ในมาตราแม่กบ เนื่องจากคำว่าธูป มีปอปลาเป็นตัวสะกด คำต่อมา ไมโครเวฟ ไมโครเวฟ เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กบนะคะ เนื่องจากคำว่าเวฟ มีฟอฟันเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปคำว่า โทรศัพท์ โทรศัพท์ เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กบค่ะ เนื่องจากคำว่าศัพท์ สออะพอศัพท์ มีพอพานเป็นตัวสะกด ดังนั้น โทรศัพท์จึงอยู่ในมาตราแม่กบค่ะ ต่อไปคำว่า ได้ลาภ ดอไอไดไม่โทได้ ลออาพอลาภ ได้ลาภ อยู่ในมาตราแม่กบค่ะ เนื่องจากคำว่าลาภ ลออาพอลาภ ลาภสะกดด้วยตัวพอสำเภา ดังนั้นได้ลาภอยู่ในมาตราแม่กบค่ะ ต่อมาคำว่ามะแลงสาบ มะแลงสาบ สออาบอสาบ คำว่าสาบสะกดด้วยตัวบอใบไม้ ดังนั้นแมลงสาบ อยู่ในมาตราแม่กบค่ะ ต่อไปคำว่า ทออะพอทับ ทออีพี ทับพี คำว่าทับ ทออะพอทับ สะกดด้วยตัวพอพาน ดังนั้นอยู่ในมาตราแม่กบค่ะ ต่อมา ตะเกียบ ตะเกียบ กอเอียบอเกียบ มีบอใบไม้เป็นตัวสะกด ดังนั้นอยู่ในมาตราแม่กบค่ะ สุดท้าย ยีราฟ ยีราฟ คำว่าราฟสะกดด้วยตัวฟอฟัน ดังนั้น ยีราฟ อยู่ในมาตราแม่กบค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ มาตราแม่กบยังจำกันได้ไหมคะ ทีนี้เป็นหน้าที่ของเด็กๆแล้วนะคะ การบ้านของคนเก่งในวันนี้ คือให้เด็กๆนะคะ เขียนแผนผังความคิดหรือ mind mapping นั่นเองค่ะ คำที่อยู่ในมาตราแม่กบ โดยให้ออกแบบแผนผังความคิดตามจินตนาการ แล้วก็อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ คุณครูก็มีตัวอย่างมาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ อ่า อันนี้คือ mind mapping ของคุณครูนะคะ ตัวอย่างคำก็คือคำว่า ลาบไก่ ลาบไก่นะคะ คำว่าลาบ ลออาบอลาบนะคะ สะกดด้วยตัวบอใบไม้ ดังนั้นจึงอยู่ในมาตราแม่กบค่ะ และคำว่า ทะเลสาบ ทะเลสาบ สออาปอสาบนะคะ สะกดด้วยตัวปอปา ดังนั้นอยู่ในมาตราแม่กบค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อน ฝากให้เด็กๆนะคะ ดูแลสุขภาพ รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ ไม่นอนดึก แล้วพบกันนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ